เขินมากมายแม่สำหรับบรรยากาศงานถ่ายแบบนิตยสารชุดแต่งงานของออกัสน้ำฟ้า ยิ่งจังหวะที่ทั้งคู่สบตากันคือคลั่งรักมาก เรียกได้ว่าเขาเขินกันเราก็เขินตามฟินจิกหมอนไปเลยล่ะค่ะแม่